วันนี้จะมาพาทำของกินสไตล์อเมริกา จากขนมสุดฮิตอย่างชีโตส เมนูนั้นก็คือไก่อบกรอบชีโตสนั่นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาเตรียมไก่กันก่อนเลย เขาจะใช้เป็นส่วนสันในแล้วก็สะโพกค่ะ อย่าลืมเลาะกระดูกออกด้วยนะ จากนั้นก็เทแป้งอเนกประสงค์ลงไปตามด้วยเกลือและพริกไทย คนผสมให้เข้ากันแล้วก็ตอกไข่ใส่ชามผสมไว้ แล้วที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือขนมชีโตสนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าฮอตมากที่อเมริกา มีทั้งรสอเมริกันชีสที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี และรสน้องใหม่มะเขือเทศและ spicy barbecue แต่ว่าเพิ่งจะมาสงสัยเหมือนกันนะว่ามีใครรู้จักชื่อพี่เสือบนซองขนมไหม เห็นกระแสล่าสุดมีข่าวว่าไปถามชื่อใครก็ไม่มีใครรู้จักชื่อพี่เสือเลย แต่ว่าเขาจะใช้ชีโตสรสอเมริกันชีสบอกเลยนะว่าชีสเข้มข้นสุดๆ ให้ดูนี่นะคะ ผงสีส้มก็จะติดนิ้วเยอะมาก ตรงนี้แหละอร่อยสุดๆนำชีโตสนะคะ มาบดให้ละเอียดดี ต่อมาเราก็จะนำไก่ไปชุบแป้ง ชุบไข่แล้วก็ชุบชีโตสลงไปค่ะเขย่าให้เข้ากันเล็กน้อยให้ชีโตสเนี่ยเคลือบไก่ให้ทั่วดีแบบนี้เลย แล้วก็นำไปวางบนตะแกรงนะคะ สันในไก่ก็ทำเหมือนกันนะ เพราะเราจะนำเข้าอบ 180 องศาเป็นเวลา 25-30 นาที ถ้าใครไม่มีเตาอบใช้หม้อทอดแทนก็ได้ค่ะนำมาจัดจานให้สวยงาม แล้วก็จะเสิร์ฟคู่กับชีโตสรส spicy barbecue อันนี้อร่อยมากหอมกลิ่นบาร์บีคิวแล้วก็มีความเผ็ดนิดๆด้วย แต่ที่เราให้เป็น the best ในใจเลยก็คือรสมะเขือเทศ เพราะว่ามีความหวานอมเปรี้ยวนะคะ เราว่ากลมกล่อมถูกใจมาก ที่อเมริกาไม่มีรสนี้นะ Only in Thailand เท่านั้น แล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไก่อบกรอบชีโตส ตัวชีโตสเนี่ยแม้จะอบแต่ให้ความกรอบเหมือนของทอดเลย ส่วนข้างในไก่เนี่ยก็จะชุ่มฉ่ำค่ะไม่แห้งนะ แต่ว่ายิ่งเป็นสะโพกเนี่ยบอกเลยว่าจุยซี่มากๆ อร่อยฟินสุดๆ ลองไปทำตามกันดูนะ ส่วนขนมชีโตที่เขาใช้ในวันนี้ถุงละ
ราคาแค่
20 บาทเท่านั้น เดี๋ยวแปะตะกร้า TikTok Shop ไว้ให้ตรงนี้เลยนะ